นั่นแหละ เปิดมากกับหัวเลยเนาะ หัวเบิดไรอ่ะ
วันนี้เราจะทำผมแบบไม่ใช้สเปรย์นะคะ
จ้า
เพราะว่าเราจะให้น้องใช้ชีวิตแบบเรา
แต่เราจะใช้แบบขี้กระเทอะแทนนะคะ <laughs> วิ มันก็จะ
เอา
อึดทนนานมากกว่าสเปรย์นะคะทุกคนนี่เป็นเคล็ดลับใหม่จากช่างบอมบอมนะค
อืม
ช่างบอมบอม
ะ ใช่
ขั้นขั้นตัวมีสองซื้อตัวจะซื้อยังไงสู้ว่าไอเป็นนัตตี้อ่ะแล้วตัวกันเบลเบลอย่าง
เบลสองพยางค์สันดอกสองสิ
สองพยางค์เออสองพยางค์สอง
เบลเจ
เบลอะไร
เชอร์เบล
เออ
ชอบชื่อเชอร์เบลมัน
อันนี้บอมบอม
สวัสดีคุณพี่วงนะคะพี่วง
มาหลับตีพี่วง
เฮ้ยเฮ้ยวสันแล้วอะคือนักเลงเถอะ
เออ
คือพากันเป็นตำนานคักแท้ แต่ถ้าตำนานมันก็จะหมุนอายะเลยนะ ใช่ไหม
หมุนอายะ
แม่นค่ะเพราะมันสีละเอียด
แม่น
เนี่ย มันก็คิดออก
โอ้
เอฟ ซี เด้อขอบคุณค่ะคุณพี่ไอ้มาส่งทางนะคะ
อะไรมาตรงทาง
ส่งให้หอดด้วยค่ะ มือก้อนนี้พาดาส่งบ่หอด
ส่งบ่หอดนะคะ
เลยไป
สวัสดีโกแดดดี้นะคะ
เดือดนี้
โกแดดดี้
เขาต้องแลบลิ้นพร้อมดิ
หนึ่งสอง
โก
แดด
แดดดี้
เอา อ่าที่บอกผมไปเรื่องนี้
สวัสดีนะคะไอ้นัดไอ้วงมาระวังลูก
ทำ เออเฮ็ดทำทานทำเหล่นเฮ็ดย่านแท้ๆได้นี่ นี่ข้าวข้าดองกองสูงเสียดฟ้า
นัดจับผมอีกทีสิ
บ่เอาแล้วบ่เอา
ขอบคุณหัวใจนะคะขอบคุณบัตรจากใบ <laughs> บัตรทุกใบ
บัตรทุกใบ บัตรทุกใบหัวใจทุกดวง
บัตรทุกใบหัวใจทุกหัวใจทุกบาทก็แล้วกันนะคะ
ทุกดวง